กินข้าวกับอาตี๋น้อยวันนี้ เพิ่งตื่นกัน อุสุอาสะอุยุอาญะ อันนี้อาตี๋น้อยลองกินน้ำพริกกะปิ ปลาสีเสียดทอด จักทอดเนี่ยอะไรเดี๋ยว
น้ำหน่อย
เหยียบมาดิเหยียบมา เออเหยียบมา โอ้ย ชิมสิ <laughs> มันเผ็ดเหรอครับ เผ็ดเหรอลูก เขาก็ฮ้อน เผ็ดกับเผ็ด อืม
ข้าวเช้าหรือข้าวแซ่บ
ถั่วพู อืม เอาปลาไหม กินเลย อย่า กินให้ได้กินให้แซ่บ อ่ะกินผักด้วยแตงกวา อืมจะได้มีประโยชน์นะ สักเสียงยังแน่เสียงหมาเสียงคน เสียงหมากับปะนันเสียงคนกับปะนัน อืม อร่อยไหมครับ ไม่อร่อยใช่ไหม หัดกินเผ็ด หัดกินแบบว่า กินได้ทุกอย่าง โอเคจ้า ไปแล้ว บ๊ายบายสิครับ